รขัตติยราชนารี เสด็จไปลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงวางพานบายศรีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เสร็จแล้วนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาถวายผ้าสบาย ทรงอธิษฐานจิต แล้วพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในโอกาสต่อไป งานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีหรืองานย่าโมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเทิดทูนวีรกรรมท้าวสุรนารีวีรสตรีไทย ปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละ และดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นเอกลักษณ์ของดีของจังหวัดนครราชสีมา และเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวที่สำคัญ แสดงศักยภาพการพัฒนาจังหวัดที่มีการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากนั้นทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี โดยภริยาข้าราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอจากส่วนราชการ คณะตุลาการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มแม่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอ ภาคเอกชน นักเรียน และนักศึกษารวม หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า คน การรำบวงสรวงแบ่งออกเป็น สี่ ช่วง ได้แก่ช่วงที่ หนึ่ง เป็นบทนำเข้าสู่การแสดง ช่วงที่สอง เป็นบทถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยดนตรีมโหรีโคราชเพลงช่องลมโซย ท่ารำแบบมาตรฐาน ช่วงที่สามเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น เพลงรำโทนเฉลิมฉลองสถาปนาเมืองนครราชสีมาครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปี ท่ารำแบบพื้นบ้านโคราช ช่วงที่สี่เป็นการรำตีบทประกอบทำนองสรพัญญะ กล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารี ภายในงานยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของดีเมืองโคราชย้อนยุค การแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวีรกรรมย่าโม การจำหน่ายสินค้าโอท็อปตลอดจนนิทรรศการและบูธประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการ